รายวิชาสุขศึกษา พละศึกษา ทช สามหนึ่งศูนย์ศูนย์สอง ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เรื่องระบบต่างๆของร่างกาย
หนึ่ง อธิบายกระบวนการทำงานของระบบอวัยวะในร่างกายที่สำคัญ ห้า ระบบได้อย่างถูกต้อง
การทำงานของระบบต่างๆ ในร่างกายที่สำคัญมี ห้า ระบบ ได้แก่ หนึ่ง การทำงานของระบบย่อยอาหาร สอง การทำงานของระบบขับถ่าย สาม การทำงานของระบบประสาท สี่ การทำงานของระบบสืบพันธุ์ ห้า การทำงานของระบบต่อมไร้ท่อ
เรื่องที่ หนึ่ง การทำงานของระบบย่อยอาหาร การย่อยอาหารเป็นกระบวนการเปลี่ยนแปลงสารอาหารที่มีขนาดใหญ่ ให้เล็กลงจนร่างกายดูดซึมไปใช้ได้ การย่อยอาหารมี สาม ขั้นตอนคือ หนึ่ง การย่อยอาหารในปาก สอง การย่อยอาหารในกระเพาะอาหาร สาม การย่อยอาหารในลำไส้ สอง การทำงานของระบบขับถ่าย การขับถ่ายเป็นกระบวนการกำจัดของเสียที่ร่างกายไม่ต้องการออกมาภายนอกร่างกาย อวัยวะที่เกี่ยวข้องกับการกำจัดของเสีย ได้แก่ ปอด ผิวหนัง กระเพาะปัสสาวะ และลำไส้ใหญ่ การขับถ่ายทางปอด การกำจัดของเสียทางปอด กำจัดออกมาในรูปของน้ำและก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งเป็นผลที่ได้จากกระบวนการหายใจ การขับถ่ายทางผิวหนัง การขับของเสียออกจากร่างกาย โดยต่อมเหงื่อจะขับเหงื่อออกมาภายนอกร่างกายของเรา การขับถ่ายปัสสาวะ ในแต่ละวันร่างกายจะขับน้ำปัสสาวะออกมาประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า ลิตร แต่ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำที่เข้าสู่ร่างกาย การขับถ่ายทางลำไส้ใหญ่ ลำไส้ใหญ่มีความยาวประมาณ ห้า ฟุต ลำไส้ใหญ่จะขับเมือกออกมาหล่อลื่น เพื่อให้อุจจาระเคลื่อนที่ไปตามลำไส้ใหญ่ได้ง่ายขึ้น จะทำให้เกิดอุจจาระประมาณวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม
เรื่องที่ สาม การทำงานของระบบประสาท การทำงานของระบบประสาท nervous system เป็นกระบวนการที่สลับซับซ้อนมาก และเป็นระบบที่มีความสัมพันธ์กับการทำงานของระบบกล้ามเนื้อ ระบบประสาทนี้สามารถแบ่งแยกออกเป็น สาม ส่วนดังนี้ คือ หนึ่ง ระบบประสาทส่วนกลาง Central Nervous System สอง ระบบประสาทส่วนปลาย Peripheral Nervous System และ สาม ระบบประสาทอัตโนมัติ หรือ Autonomic Nervous System หรือ เอ เอ็น เอส ค่ะ เรื่องที่ สี่ การทำงานของระบบสืบพันธุ์ การสืบพันธุ์เป็นสิ่งที่ทำให้มนุษย์ดำรงเผ่าพันธุ์อยู่ได้ ซึ่งต้องอาศัยองค์ประกอบสำคัญ เช่น เพศชายและเพศหญิง แต่ละเพศจะมีโครงสร้างของเพศ และการสืบพันธุ์ซึ่งแตกต่างกัน หนึ่ง ระบบสืบพันธุ์ของเพศชาย อวัยวะสืบพันธุ์ของเพศชายส่วนใหญ่จะอยู่ภายนอกลำตัว ประกอบด้วยส่วนที่สำคัญสำคัญดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง ลึงหรือองคชาต หนึ่งจุดสอง อัณฑะ หนึ่งจุดสาม ท่อนำตัวอสุจิ หนึ่งจุดสี่ ท่อพักตัวอสุจิ หนึ่งจุดห้า ต่อมลูกหมาก
สอง ระบบสืบพันธุ์ของเพศหญิง อวัยวะสืบพันธุ์ของเพศหญิงส่วนใหญ่จะอยู่ภายในลำตัว ประกอบด้วยส่วนที่สำคัญสำคัญดังนี้ สองจุดหนึ่ง ช่องคลอด สองจุดสอง คลิทอริส สองจุดสาม มดลูก สองจุดสี่ รังไข่ สองจุดห้า ท่อรังไข่
เรื่องที่ ห้า การทำงานของระบบต่อมไร้ท่อในร่างกายของมนุษย์ มีต่อมในร่างกาย สอง ประเภทคือ หนึ่ง. ต่อมมีท่อ เช่น ต่อมน้ำลาย ต่อมสร้างเอนไซม์ย่อยอาหาร ต่อมน้ำตา ต่อมสร้างเอนไซม์ย่อยอาหาร ต่อมสร้างเมือก ต่อมเหงื่อ สอง. ต่อมไร้ท่อ เป็นต่อมที่สร้างสารเคมีขึ้นมา แล้วส่งไปออกฤทธิ์ยังอวัยวะเป้าหมาย
แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนหน้านะครับ สวัสดีครับ